โจนาธานเข็มดีครับกองหลังลูกครึ่งไทยเดนมาร์กของราชบุรี FC นะครับออกมาชี้แจงผ่านโซเชียลของสโมสรครับหลังเจ้าตัวเนี่ยไม่มีชื่อติดทีมชาติไทยในศึกฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนนะครับโดยยืนยันว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้มีปัญหากับใครในทีมชาติเลยครับและสาเหตุที่พลาดการเรียกตัวครั้งนี้เนี่ยเพราะว่ามีภารกิจนะครับต้องเดินทางกลับไปประเทศเดนมาร์กเพื่อจัดการเรื่องเอกสารส่วนตัวครับคือเรื่องนี้เขาก็พูดมาสักพักหนึ่งแล้ว
ครับ
ว่าจะต้องกลับไปเดนมาร์กนะครับเพราะว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยเขาก็อยากจะรับใช้ทีมชาตินะครับ โดยทางโจนาธานครับได้ระบุว่าตัวเขาเนี่ยพูดไปหลายครั้งแล้วครับว่าตัวเขาไม่มีปัญหากับใครเลยในทีมชาติแต่ก็เหนื่อยที่จะพูดเรื่องนี้แล้วเช่นกันครับเพราะว่าพูดไปยังไงเนี่ยคนก็ไม่เชื่อนะครับ โจนาธานเปิดเผยเพิ่มเติมว่าตัวเขาเนี่ยจำเป็นต้องกลับไปทำเรื่องของพาสปอร์ตที่ประเทศเดนมาร์กครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยมีเพียงบัตรประชาชนเท่านั้นและหากไม่เดินทางกลับภายในระยะเวลาที่กำหนดอาจทำให้สูญเสียเอกสารสำคัญเลยทีเดียวนะครับ โจนาธานได้กล่าวต่อนะครับว่าตัวเขาได้อยู่ไทยมา 5 เดือนแล้วนะครับถ้าไม่กลับไปตอนนี้ตัวเขาก็จะเสีย ID card ครับซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากครับสำหรับตัวเขาและก็ครอบครัวนะครับ สำหรับตัวเขาเองครับอยากติดทีมชาติไทยครับอยากเล่นให้กับทีมชาติไทยในเกมกับศรีลังกาครับเพราะมันเป็นเกมสำคัญแต่เรื่องที่มันใหญ่กว่าฟุตบอลมันก็มีที่ต้องจัดการอยู่ครับสุดท้ายก็ต้องกลับไปเดนมาร์กจริงๆครับ พร้อมกันนี้ครับโจนาธานก็ยังฝากกำลังใจถึงทีมชาติไทยในเกมฟีฟ่าเดย์เดือนนี้ด้วยนะครับโดยโจนาธานบอกว่าอยากให้ทีมชาติไทยคว้าชัยชนะเหนือศรีลังกาครับเรามีทีมที่ดีมากๆและตัวเขาเชื่อว่าพี่ๆทุกคนทำได้ โจนาธานยังบอกอีกนะครับว่าตัวเขาบอกคนรอบข้างเสมอครับว่าอยากเล่นกับพี่อุ้มนะครับเพราะเขาเป็นนักเตะที่ดีครับและก็อยากเล่นร่วมกันมากๆครับแม้แต่ด้วยจังหวะและโอกาสทำให้
ครับ
แหมมันคลาดกันอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าสิ่งที่ทำให้มันเป็นประเด็นมาก็ด้วย character แหละ
อืม
ทั้งคู่เนี่ยเป็นเรียกได้ว่า คนหนึ่งก็มี passion
ครับ
อีกคนหนึ่งก็เป็นเรียกได้ว่าระดับ perfectionist เลย
ใช่ นะฮะแล้วพอมันเหตุการณ์นี้ก็คือว่าพอธีราทรไม่ติดโจนาธานติด
ครับ
พอชุดไหนที่อุ้มติดโจนาธานเดี๋ยวเจ็บบ้าง เดี๋ยวมีธุระบ้าง
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นคนแฟนบอลที่คิดมากเนี่ยก็อาจจะคิดว่ามีปัญหากันจริงๆนะ แต่สุดท้ายทั้งเจ้าอุ้มนะครับทั้งโจนาธานก็ออกมายืนยันแล้วว่าไม่ได้ผิดใจไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน รวมถึงคนที่อยู่ภายในทีมเนี่ยก็เห็นออกมาชี้แจงกันหลายคนแล้วเหมือนกัน
ครับผมใช
นะครับก็น่าจะจบปัญหานี้ได้แต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละครับพอสุดท้ายเนี่ย
่
สิ่งที่ทุกคนรอคือว่าอยากเห็น2คนนี้ติดทีมชาติพร้อมกัน
ถูกต้องตอนนี้ก็ข้ามเรื่องนี้ไปได้แล้วเพราะว่าอยากจะให้โฟกัสกับผลงานมากกว่าเพราะว่าอย่าลืมว่าในศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเนี่ยเกมนัดที่
ครับ
5 กับศรีลังกาเราแพ้ไม่ได้
ใช่ครับ
และเกมนัดที่ 6 ก็แพ้ไม่ได้เช่นกันเพราะว่าเอาแชมป์กลุ่มไปอย่างเดียวนะครับสำหรับเอเชียนคัพปี2027 ครับผม
ถูกต้อง ใช่ครับ ก็เดี๋ยวรอเชียร์ทีมชาติไทยนะครับในช่วงสัปดาห์หน้ากันได้นะครับ